ตาใหญ่วางกุ้งขังมาครับเฮ้ยกุ้งขังไหนกุ้งแชบ๊วย แล้วบอกตัวใหญ่อ่ะ ไหนเอา
ไม่ได้ใช้เอามาต้มเลย
บอกใหญ่สง่าเลย
ใหญ่อะ เอาหม้อต้มเลย
ต้มเลยอะ กิโลอะไรอะ กิโลละพัน เฮ้ยต้มกินไปอะ 1,900ไงขีดละ90เฮ้ยขีดละ100ยัง โอ้โหน้ำดำไปเลยโอ้นี่ครับ กั้งไมโคร
ดูเลยของลำตัว ต้ม
กั้งไมโครเล็กๆต้มมา
นี่ไงทำไมโค
โอ้ยหมกกั้งมาเต็มเลยครับสง่าแล้ว
เอาไปขายแล้วนึกว่าไง
ไปขายเลยไปขายเลย
เอาไปขายเลย
นี่ครับนี่มันกุ้งขังกันในกุ้งแชบ๊วยนะ
ทำไมโคตรเอา
เอา
เฮ้ยใส่ไปทำไม เอาออกเดี๋ยวไม่ดีดีตายหายเอา
เดี๋ยวจะไปหาเลยให้คนจะจับอ่ะ
กงอ่ะ
สั่งเลย
โอ้ยดูมีกุ้งอยู่อีกนะ
นี่หมกมาสองสามห่อ
สองสามห่อเลยสามห่อเลยเนี่ยไม่สามห่อ
เอาพรุ่งนี้ว่างกุ้งวะน่ะ
สงานแล้ว
กินมาไหนกินปลาตะทุยเนี่ย
อันนี้ครับปลดสองคนครับ
โอเคครับ
พื้นที่จำกัด
โอ้ยหลานปวดเร็วอย่างงี้อ่ะ มันรอสามกล้องเลยเนี่ย
เปล่าวันนั้นไม่มีกาก
มีแต่เกลือนเนี่ย ว้า
ทำเองปลดเอง
เนี่ย
พื้นที่จำกัดครับปลดสองคน
ไปเป้
เร็วปลดเร็ว
ฮะ
ไปแท็กเลย
เป็นตัว
ว่าแท็กไปวันนั้นเนี่ยยืนจะไปติดตะกี้ เนี่ยจะไปกิน เบียร์ปลาตะทุยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
เอาให้ปูเรียกอะ
หนูครับกั้งเต็มเลยครับกั้งไอ้วางกุ้งวางกั้งมาอีกแล้ว อันนี้เป็นแนว เป็นอวนกุ้งขาว
เกลือนครับ
ไปเลยวันนี้
เสร็จไปแล้วสองกองนะครับ ปลดแล้วนางรออยู่เนี่ย พื้นที่จำกัด ช่วยไม่ได้ อุ้ยกุ้งเต็มถังเลยอะ น้ำแข็งอะอ๋ออันนี้น้ำแข็ง ตอนนี้กุ้งราคาดีครับ กุ้งไม่ค่อยมีแต่ราคาดี แต่พอมีเยอะราคาถูก เป็นเรื่องปกติ เสร็จเรียบร้อยครับ เราไปยิงกันทำไมเราเนี่ย
ไปแล้วก็ เนี่ยโอ้น่ากลัวอะไรกู
เต็มติกใส่ถ้าไม่ล้นแล้วเออ
แล้วก็ไม่เอาไว้ออกก่อนนะ
เกี่ยงแล้วเอาแล้ว
แล้วมือเริ่มไปจับเนี่ย วางมือ
ปิดไม่รอดูอะ
ตลอด
ไม่ไปลองที่บ้านทีเดียว
เออ
ทำงานแล้ว
ดูยกอะไรหนักก็บ่น
ทำเองไงหัวช่วยไหนอีกเอา เสร็จเรียบร้อยครับ สาวอ้วนเรียบร้อยกลับบ้านเก็บของเร็วกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวดู เวลาก็ใส่เนี่ยแล้วก็ใส่ ของนางยกเข้า
เราอะรอยกลองขึ้นมาเราอะ อะไรครับ
ยัง นี่เราเอาตัว
กุ้งขาว
เอาที่เองในปั่นเป็นจักรยาน
ไหนถึงโลปะเนี่ย
โล
กุ้งขาวเนี่ยนะ กุ้งขาวแพงครับขาย อันนี้กุ้งอกหัก
โอ้ตอนนั้นผิดนะ
กุ้งอกหักก็แพงครับขาย
โอ้ไม่
อันนี้กั้งปูม้าครับ ราคาถูก ต้องกิน ร้อนๆเลยครับ
บอกมาครับมาครับมากินกันครับ
โอ้ยฟันขโมงต้ม อันนี้มาถูกต้มกิน
อ๋ออะไรถูก
อันไหนแพงไว้ขาย นี่ครับน้ำจิ้มอ๋อน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำพริกเกลือ
อะไรถูก นาจะบอกว่าอันไหนถูกไว้อะไรไว้ถูกอันไหนถูกไว้ขาย
อันไหนถูกไว้กิน ถูกไว้ขายเนาะแพงไว้กิน
แพงไว้กิน
กินไม่ได้กินของแพงไม่ได้เรากินของถูกเนี่ยกั้ง
กินของแพงไปไหนติดคอ
ของพอแล้ววะ
บอกกินกัน
ชีวิต ลูกทะเล